หน้ายิ่งขึ้น ยิ่งดาวเจ้าเรือนการเงินจะมาส่งเสริมราศีกรกฏในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้อีก ความเป็นราชาโชคของดาวอาทิตย์จะส่งผลดีกับโชคที่มาจากทางไกล โชคจากการทำงานออนไลน์ มีโชคลาภที่ได้มาอย่างง่ายดายโดยไม่ต้องออกแรง เป็นโชคจากการเสี่ยงทายเสี่ยงโชค การถูกหวยรวยเบอร์ก็จัดอยู่ในลาภลอยที่ได้มาง่ายเช่นกัน ตัวเลขต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวท่านเอง ตั้งแต่อายุปัจจุบัน เลขที่บ้านเรือนทะเบียนรถที่ใช้อยู่หมายเลขบัตรต่างๆ ทั้งหมดนี้ล้วนเข้าข่ายเดียวกันทั้งนั้น ทั้งดาวอังคารกับดาวศุกร์ที่โคจรมาทับลัคนาราศีเกิด ไปตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนี้ จะส่งผลดีกับการหาทรัพย์ ท่านจะมีเสน่ห์เป็นที่รักใคร่แก่คนทั่วไป มีผู้คนยื่นมือให้ความช่วยเหลือ มีกัลยาณมิตรที่ดีเกื้อกูลกัน ให้ท่านอยู่รอดปลอดภัย แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีสิ่งหนึ่งที่ชาวราศีกรกฏมิอาจหลีกเลี่ยงได้ก็คือ ท่านจะมีงานให้ทำมากขึ้น